ไปไหนนะ น้อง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 หยุดหยุดหยุด มาเร็ว โอ้ยอยู่กันสอง จะเรียกอะไรนี่ ไปไหนนั้น <laughs> ตามหลังกันต้อยต้อยเลย เอา ไปอีกแล้วตัวหนึ่ง น้องไปไหน มาเร็วมา มาเร็ว มาแล้ว เล่นกลางหนนกันเลยนะ <laughs> มันกลัวตัวนี้ หาไอ้นินไอ้นินมันจะทำเหรอ ไอ้นินเดี๋ยวไอ้นินจะทำเหรอ ไอ้นินจะทำอะไรน้องหานนั้น โอ้ ไอ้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 ตัวนั้นมันไม่ทำเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันทำ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันทำ มันชอบทำห่าน ชอบทำห่านเจ็บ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  มันหยุดครับอยู่บ้านกับห่านกับหมา กับแมว ใช่ไหมน้อง ใช่ไหม เข้าบ้านไหม อืมไปเรื่อยแล้ว